เขาขอโทษนะ นะ ไม่ยกโทษให้เขาชกนะ กลัวใช่ไหมล่ะ ดีกับเขาเถอะนะนี่เนี่ย
แม่
นี่เนี่ย
แม่
แม่ไม่อยู่อ่ะ
พ่อ พ่อ
อ้าว แล้วแม่กับพ่ออ่ะ
พี่อ๋อมพี่อุ้ยฝากขอโทษพ่อกับแม่ด้วย
มันเละที่ไหนกันล่ะน้ำเขียว เพราะว่าไอ้แผลจากน้ำกรดเนี่ย เพราะว่ามันสวยนะ หมอก็เลยตั้งใจจะเก็บไว้ แล้วหมอก็เพิ่มความสวยให้น้ำเขียวเนี่ย ด้วยการเย็บเพิ่มอีก2 แผล แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไง คนบ้า เพราะผมรักคุณ น้ำเขียว คิดว่าผมจะทำได้ไม่สวยแล้วก็ปล่อยให้คุณนะทีบวมผู้ส่งอย่างนั้นเลยน้ำเขียวจ้ะ แล้วก็ไอ้วิดีโอพวกนี้เนี่ยนะ หมอก็เป็นคนอัปโหลดเอง เพราะคนอื่นเนี่ยเขาจะได้ดูกัน เพื่อเขาจะได้รู้ว่า น้ำเขียวเนี่ย เป็นของหมอคนเดียว
อิง เธอไม่โกรธเขาแล้วใช่ไหม ก็เธอไม่คุยกับเขาอะจะให้เขาทำยังไงอะฮะ เธอไม่โกรธ เขาจะอยู่กับเธอนะ ตกลงไหม อืม ไม่ต้องร้อง
มือนี้อ่ำเลี้ยงเอง เจ้ามือเจ้ามือเลยเต็มที่
น่าพูดเนาะ
ตื่น
เป็นไรสนุกไปเลย
เฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ
โหพี่โต สุดยอดอะพี่
เป็นอะไรกันมากวะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับพี่
พวกแกพิลึกคนจริง
ปวดฉี่อ่ะ
เฮ้ยไอ้เมิร์กมันขี้อยู่
สัญญาสัญญาสัญญาโอ้โหใจวันนี้เต็มที่อ่ำเลี้ยงเอง
ได้เหรอ
ไม่มีคนฟังนี่ลุงถึงจะเลิกเล่าอ่ะ
แต่คอยดูพี่อ่ำนะ
กุ้ง
เนี่ยเราชวนอยู่เลย คนเหมือนเลย
โลก ไหวเปล่า ไหวไหม ไหวเลยลูกไหวไหม
อย่าไปห่วงผม อย่าไปห่วงผม
ได้
สีจังไหน สีจังไหน สีจังไหนกับความรักของเรา สีจังไหน สีจังไหน
อิง อิงเป็นอะไรอ่ะ อิง พ่อ แม่ พ่อ มานี่
เปิดประตูดิเปิดประตูเร็ว ตามขึ้นไปก่อนเลยนะ
พ่อ แม่ สวยละ
แม่คิดว่าลูกจะเป็นทอมไปแล้วซะอีก พาแฟนมาสิลูก บอกว่าไม่ต้องอาย เรื่องอย่างนี้มันต้องรับผิดชอบคิดหาทางออกด้วยกัน
ไม่ได้ปล่อย นัด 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 เฮ้ยนัด
คุยอะไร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 
เหม่อ อะคิดถึงใครวะ
เรียกกันดีๆก็ได้ เปล่าไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่คือจะถามว่าทำข้อสอบได้เปล่า
ระดับกู มึงก็รู้ ระดับกูแล้ว ปึก
โอ้โห
จริงดิ
เฮ้ยแต่ปีนี้ข้อสอบมันโคตรยากอะ
โคตรยากอ่ะ แม่งไม่เคยสอน
อ้าวไหนบอกปึ้งไงวะ
เอ้า
ใครพูด
มึงอะพูดบอกว่าปึก
หุยกูเป้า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 
อะไรวะ
อ้าวอะไรวะ <laughs> กวนตีนเสมอ
มึง กูไปแหละ
เฮ้ยอะไรวะรีบไปไหน
เฮ้ย แน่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 
อยู่ก่อนดีวะ
เออ อยู่ก็ได้
เออ เอ้ย <laughs>
ไปแล้ว
เฮ้ยนัท ทำไมรู้สาวจังวะ
กูก็ไม่อยากสาวขนาดนี้หรอกค่ะเผอิญมีสาวจัดให้และไม่อยากขัดศรัทธา
แหมสาวที่ไหนมาจัดให้ล่ะคะอันนี้ฮอตนะ ระวังสับรางไม่ทันนะมึง
พอที่อะไรพวยมิวนี่แหละ เล่นด้วยหน่อยแม่งล้างขึ้นหัวเลย
ค่ะกูเชื่อแล้วค่ะ
อ้าวเร็วเร็วเร็วเหนื่อยแล้วเหรอเหนื่อยแล้วเหรอ เอาใจเย็นใจเย็นรอเพื่อนชุดก่อนแล้วค่อยส่งดีมากดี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 เร็ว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 วิ่งมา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  เอาพอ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 มามามา มา เดี๋ยว วันนี้แค่นี้ก่อน พรุ่งนี้โค้ชจะมาเอางี้นะวันนี้ก็กลับบ้านก่อนไป
ชอบปะ
เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ๊ยมาอะไรวะเนี่ยอ้วนร้อนเลย
โอ้ยร้อนแล้ว
พี่คะเออคือพอดีเพื่อนหนูเขาฝากมาขอเบอร์พี่อะค่ะ
เอามือถือมาดิ
เฮ้ยมึงจะเล่นบาสหรือมึงจะม่อหญิงวะเนี่ย
เฮ้ยแป๊บดิคนเขากำลังเข้าได้เข้าเข็มยังไม่ขัดจังหวะ
เออเรื่องมึงวะ
เอาเมลพี่ไปก่อนละกัน ถ้าเพื่อนเขาอยากคุยก็ add Facebook พี่มา
ค่ะ
แต่ถ้าน้องเขาอยากได้เบอร์ก็เดินมาขอเบอร์พี่แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พี่ไปละ
ขอบคุณค่ะ
เอามึงจะไปไหน
เออกูไปเยี่ยวก่อนคืนนี้แดกเหล้าเนี่ยของปิดเทอม
กูเห็นโอกาสไหนมึงก็ฉลองตลอดอะว่าแต่ที่ไหนวะ
บ้านกูไปดิชวนเนมไปด้วย
เดี๋ยวกูโทรเคสที่บ้านไง
เออกูไปเยี่ยวก่อนแล้วเจอ
ชักช้ากูให้เนมเยี่ยวแทนนะเว้ย
เฮ้ยมึงเชื่อของมึงเนี่ย
ฮัลโหลค่ะแม่ คืนนี้นัดขอนอนบ้านเนมนะคะ พอดีมาอยู่คนเดียวเลยจะไปอยู่เป็นเพื่อน ค่ะ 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 เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไหน อ้างกูแล้วนะมึง
เอ้า หรือมึงจะมาคนเดียว เป็นดาวล้อมเดือน
ก็ดีสิคะ ผู้ชายเยอะแยะเลย
อุ้ยแรง
เฮ้ยอย่าได้แกะสื่อค่ะ มาแล้ว
ไอ้นัดแดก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 นั่งนั่ง
ไหนไหนแก้วกูไหนแก้วกู
ไหวปะวะ เฮ้ยมึง
เตรียมมาให้แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เร็วๆช่วงอร่อยปิดเทอมแล้วเว้ย
จัดเฮ้ยชนก่อนชนก่อนชนก่อนจัดแก้ว
แดดปิดเทอมที่อันแสนที่เราชอบเลย อันนี้อร่อยอ่ะ
ปากเก่งนะมึง
ต่อสิ
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ไหวไหมเนี่ย เอางี้ว่ะ กูมีเกมไม่เล่น
เกมอะไรวะ
ช้อนหมุนไปที่ใครเว้ย
ทำไมวะ
แดกหมดแก้ว
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปที่ดีมาเลย
มานั่งนั่ง
ถ้ากลัวไม่ต้องเล่นนะครับ
โอ้โห
ไม่มีใคร
มึงคนแรกเลย
หมุนเลยดีกว่าหมุนเลย
ขึ้นไปนอน
หมุนเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ย
อะไรแข็ง
แม่มึงเลยตามมึงเลย
แดก
แดกให้หมดหมดแก้ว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 เอ้ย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 
อยากให้กูหมุนปะวะ อ่ะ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  เอาเลยมึงเอาเลยมึง
ขอหมด จัดหมด
จัดหมด
แก้ว
ระดับกูไอ้เหี้ยระดับกู
เย้
ไปหลบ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 
มาอีกแล้ว
ถอย
นัดอย่าหลับเป็นหมานะมึง
ใครหมาใครหมา กูเปล่าหมา กูแค่ยืดขา เชี่ย อะไรวะ
เพื่อนกูชื่อรับเป้
คนเหี้ย
ไอ้เฮียนี่เมาแล้วปากหมาอีกอะ
ลาเฟ่ เฮ้ย หล่อนี่หว่า เรียนไหนเนี่ย
สุภาชนวิทยา
โรงเรียน เหี้ยอะไรวะ จากเกียบ ปอได้ไง
อ๋อ มาจากหล่มสักด้วยอัน
ลมสักลมสักลมสัก กูรู้จักลมสัก วันหลังซื้อมะขามหวานมาฝากเลยเฮียปอแม่ไม่เคยซื้อมาให้เลย
อ๋อ ได้ได้
ฉันยังเดินอยู่ และยังเดินอยู่ ไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ฉันยังคงอยู่ เฝ้ามองเธออยู่ เฝ้ารอคอยแต่วันพรุ่งนี้ ฉันจะหยุดเรื่องราวเก่าๆระหว่างเรา แค่จะบอกว่าเธอนั้นเป็นเพียงอดีตที่ผ่านไป You should know that you could be the one and only. But baby now you're just nothing to me. Now and never be.
นัด เดี๋ยวคุยกันก่อน
เรื่องเมื่อคืนมึงห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดถ้ามึงเล่า กูเล่นมึงแน่
สวัสดีครับ ตอนนี้เนมยังไม่ว่างนะครับ มีอะไรก็ฝากไว้หลังสัญญาณนะจ๊ะ
นึ่งเป็นเฮียอะไรเนี่ย หายหัวไปทั้งอาทิตย์เลย โทรศัพท์ก็ไม่รับ
แล้ววันนั้นมึงหายหัวไปไหน
กูไปกับจำมา
แล้วมึงรู้ไหม เกิดเหี้ยอะไรขึ้นกับกู
มีอะไรหรอ มีอะไรวะ
ช่างเหอะ
เฮ้ย บอกมาเหอะ เดี๋ยวกูเลี้ยงติม
เมื่อของกินล่อกูเหรอ
ก็เห็นวันนั้นบ่นอยู่ว่าอยากแดก ปะ
เออ ไม่มีอะไรหรอก ไปไป
ร้อนชิบเป่งเลย
เออร้อนชิบเป้เลยทำไมโรงเรียนไม่ติดแอร์วะโดยเฉพาะโรงยิม ถ้าติดแอร์เนี่ยมันจะเยี่ยมมาก
โอ้ยเฮียใครจะมาติดให้มึง
ไวชิบเหงเลยคู่เนี้ย
แม่งมาไอ้สัส
ดูดิเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นแบบไม่นั่น กี่โมงแล้วมึงเขานัดซ้อมมากี่โมงสายชิบแล้วมึง
โหโคตรช้าเลย
อะไรอะไรอะไรไม่ต้องเลยอย่ามาแอบ เมาส์กูเห็นเว้ย
เปล่า
โอ้
<laughs>
พี่เนมพี่ปอหยกไปหาดใหญ่มาซื้อของมันเต็มเลย
ไปไหนดูดิ
แบ่งกันแบ่งกัน
แกเร็วแกเร็วแกเร็ว
นี่
กำลังหิว กินนะ
โยก
แกเลยแกเลย
พี่ถามอะไรอย่างดิ
กูไม่ให้กิน
หาดใหญ่มีแต่ของงี้เหรอ
อร่อยนะพี่เนม
เออพี่เชื่อ
น้องหยกแม่งดีว่ะได้เที่ยวพี่อยู่แต่ที่เนี้ยนั่งเข้าฟิสิกส์
อุ้ยวิชาเดียวกันเลยอะ ตอนสอบเขาช่วยเยอะปะคะ
โคตรช่วยกูเลย เขาให้เขียนสูตรฟิสิกส์อะ ไปส่งเขาใส่แฟลชไดรฟ์ใช่ปะแม่งรู้ป่ะแม่งเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรอะ
แม่งเอาไปสอนรุ่นน้องต่อเว้ย
ว้ายเฮียเนาะ เออแต่ปีหน้าหยกก็ต้องเรียนกับอาจารย์อนุกูลเหมือนกันอะโอ้เยี่ยมไปเลยอะ
เรียนกับแม่งก็เหมือนเรียนหลักสูตรพี่อะ ถ้าเรียนไม่รู้เรื่องอย่ามาด่ากัน เฮ้ยนัด แล้วพี่บ่นคิดถึงว่ะ
แล้วปีนี้